ไอ้เพลแกเลยเธอแต่ปะผู้แค่เธอปะเตจูระนี่ เอาไว้อุดาพาติขีกาแล้วนะอุดาพาติขีกานี่ อุดาพาตินี่สาปราลีสาปราโรปราโรลาเดี๋ยวพาติอันเนี่ยการสาปรายีดูสาอุบาเลยนึกเสียตัวด้านนี่เยได้กันเดี๋ยวอุวาเดจะเดจะลอเจตัวด้ามีสีดาปราดูเดี๋ยวอุเดเดลอกูญาติเจเด้อ ผู้ดูตันมีภาษาคือเดคือร้อนหาอุโกมือนอนตะเนี่ย นะพาติหาอุโกมือ เดหาอุโกมือนอเดปเตระดิหลอดด้วยนะเดหาอุโกมือนอเดแต่มีสีบาเล็กหน้าเนี่ยบาเวนเตอร์ แต่มือนอผู้สักควาบาแต่เดผมมือปวกควาเล็กหน้าเนี่ยก็หน้าเนี่ยก็เกเดเลเตอดีนี่นี่ อ๋อมาดีเนี่ยเนี่ยตีเว้ย มือหาหลอเลวินะ แล้วอุปาเดข้อทีนี้กูตาเนี่ยเลทอตากันนะปาดอโมวาคีกาตาเนียวตาดู อาตาเนียวตาเดตาแต่ผมปาแต่อัญญาปานาอัญญานี่ อาสุปานาสุสาปานาสาเนี่ยปพอชัวเรื่องนี้กลานี่ อ๋อปะเตระดีก็เด้อผมมึงปวกควาก็เถอะกี้ พาตีตอนตัวเนี่ยตัวนี่นะ เลเตียวดีนี่ เวเล่ เลมือฮาลอตาดอนปาที่รถเบลเลควายแต่ตายว่าโผล่ให้ว่ามีดอคือนาเลคีเลย ตายว่าโผล่กวีบอดอเลคีตอเรรอเลย โมบุโทรปรีมีเฮตาดิคุชอกีกาเรควาย ความมึงเต็มดูนี่แหละอัญญาปานาอัญญานี่ อาสุปานาสุสาปานาสา นี่ที่ทอดูระเตระมุนอมาเตกยันมามนอ กว่าแวควาปะตัวกลีเดนาเชกลีเชกลีเคเปทีอาลอตลีมินอีการือตัวตุเตเชบกลาดา กว่าอัญญาปานาอัญญานี่แหละตัวอาสุปานาสุสาปานาสานี่พอชู เอตัวปลือวานะผมหาดาวผมหาเวกี เกียพาตีดอกลอตัวเตระเดนาปลือวานาตัวเตยตาทีหรอ หาได้ยาแหลกหน้าเนี่ยติอุดายียบุ มึงหาลอเลกาวินะ เลกโดตาดบลอญาเลกโดตาเลตาบาโดปาอีโรซาดูเลอุโดปาเดคอทีนี่ แต่โดตาเนี่ยมันโกยเตมันนานอมีเรนสู้แกบ้าช่วยนาย ปานาเกบุยา นำงานจะเข้านาไม่อ้วย เลชอยจะกระจือนาย อ๋อที่นี่ก็เนี่ยบุเลยเธอเราเก เธอเราเก็บลอญานะพัตีตอนน่าหูโดเลียน่าหูกะเลียเลเตียวดีนี่นี่ เวเลกะลีมือฮาลอ ผมเที่ยวดเปเลยควายด้วยบัดที่นั่นนอแค่คอเล่คอเดเบื่อเดเบื่อมาด้วยด้านนี่เปิ้นโมบุโทรปีมีอินเฮตาดิคุชอกคีอีหรอชีทามาเลยจะเดินไม่วิ่งเกกินเดินบ้านว่าแต่ควายตัว ความมือเข้านั่นไม่อุดบุยา เยสิทอดู เดควาตัวแต่เดนามือเรเลเดนบ้านนอนกูคู่ว่ามีอุภาชา จะปานาเดเคดบัวอันเต เจ้านั่นเลยช่อยเลย အဝဲခီအါ ခွါဧၢ ပှၤတဲဝဲဒၣ် တဲဝဲဒၣ်ကၠီပံပူၣ်အကလၤဂ့ၤ နီၢ်ဖှံသိးကဲထီၣ်လၢခ့မ့ၢ်နၤဂၤဧၢ တဲဝဲန့ၣ် အါ အါ တဲန့ၣ် အအံၤဃ့ အပၢ်နၤညီဂၤက့ၤလီၤ အံၤနၤ ပှၤပိာ်မုၣ်ဂၤကနၣ်နၢ်တကျိၤပျုၤဝဲပှၤတဂၤအံၤ ဝဲထၢၣ်ကံၣ်ဒၣ်ကဒိးဝဲ ကံၣ်ဝဲပအိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်တဂၤ အိၣ်အိၣ်အ့နၤ ထံၣ်ပိာ်မုၣ်လၢက့ ဖါတံၢ်တဲအီၤဖျီ တိၢ်နီၣ်ယၤ ကျိၤပျုၤဝဲတံၢ်ဧၢ တဲယၤထံၣ်ခံထံၣ်လီၤဟးဒၣ်ယၤန့ၣ် တဲတၢ်ဒ်န့ၣ် မၤကဒ်လဲၣ် တဲတတဲဒီးနၤနီၢ်ဂၤလဲၣ် တၢ်န့ၣ်ဖီညါကွၢ်မး လၢမးဖါတံၢ်ဖိညါန့ၣ် ဖိခီဖိခီ အဝဲမုၢ်ဟါလီၤလဲၤကဝ့ၢ်နၤ လဲၤတုၤဘၣ်ပိာ်မုၣ်ထံၣ်အီၤဒီးပၢ ခွါဧၢ တဲဝဲပၢ် ပှၤတဲဝဲဒၣ်တၢ်ဟဲဝၢ်ဖျိးကီၢ်ဝံၤဘီ အဖီလၢခံတီၤရဲၣ်ရီမ့ၢ်နၤအံၤ အဝၢ်ဃီပကလၢဃီညီပိာ်မုၣ်ယီၤဒ့ ပဖိးဟုတံၢ်ညီခရၣ်ဖဲန့ၣ် ဖါတံၢ်ဧၢ မုၢ်က့ၤတဲလီၤ ဖါတံၢ်ဧၢ မုၢ်က့ၤတဲလီၤ အဖါတံၢ်အိၣ်လၢဒၢးအံၤ ချံသူၣ်က့ၤကွၢ်ရၤမးဒ်လီၤ တဲလဲၤအိၣ်ကိးပိာ်မုၣ်ဒီး ကိးပသူဒီးယၤမး အမၤဒ်လီၤန့ၣ် လဲၤလူၤပိာ်ကၠိကွၢ်ဟိနၤ သံၣ်တံၢ်ပိာ်မုၣ်လၢကိးကၢခံဃီလံ အါတဂီၢ်လၢၤဘၣ်နၤ ဘျီညါနၤဝဲအဲၣ်ဘၣ်ကဝဲပှၤတဂၤန့ၣ် တၢ်အဲၣ်ကဝဲပှၤတဂၤန့ၣ် တၢ်မ့ၢ်တအဲၣ်ဘၣ်ပှၤဂၤဖးတအဲၣ်နီတဂၤလၢၤ တၢ်ဖိးဟုဝဲဒ်န့ၣ် ကူန့ၢ်ဝဲသ့ညိက့ၤ ဘျီန့ၣ်အဲၣ်က့ၤဝဲပှၤတဂၤန့ၣ် ဘျီညါ တသ့ၣ်ညါနၤ အဝဲဒၣ်ဒီး အဲၣ်က့ၤဝဲကွံက့ၤဝဲဒီး မၤက့ၤဝဲအီၣ်က့ၤဝဲဒီးထီ ဖိဒိၣ်လံၤဝဲဒီးန့ၣ် ဘၣ်က့ၤဝဲပှၤတဂၤန့ၣ်။